นอกจากคนลาวประเทศลาวแล้วนะคะ ก็ยังมีหลาย ๆ ประเทศนะคะ ที่อึ้งกับ ถนนของประเทศไทยนะคะ ทุกคนโดยเฉพาะคือ ประเทศประเทศเวียดนามนะคะ ทุกคนค่ะและตอนนี้นะคะ ถนนเมืองไทยก็เป็นไวรัลในประเทศเวียดนามสบายดีสวัสดีค่ะ ทุกคนพบกับช่องสายอูสาวลาวอีกเช่นเก่าเช่นเคยนะคะ ทุกคนก็ โอก็หายจากการทำคลิปไป สามสี่ วันนะคะ คือโอไม่ค่อยสบายนะคะ ทุกคนเป็น เจ็บกระเพาะนะคะทุกคนนั่นแหละเนื่องจากว่าอู ก็ไม่ค่อยแบบหิวข้าวอะไรด้วยนะคะ คือเบื่ออาหารอะไรเงี้ยนะคน ก็ ก็อูก็แบบไม่ได้ไปทำงานก็สองวันนะคะ ทุกคนที่ไปทำงานไม่ได้ก็เพิ่งไปทำงาน เมื่อวานนี้นะคะ ก็สวัสดีทุกคนนะคะ ก็เชื่อว่าทุกคนจะรอดูคลิปของอูอยู่นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะอูก็จะพาทุกคนนะคะไปดู ถนนเมืองไทยนะคะ ที่เป็นไวรัลในสื่อโซเชียลของเวียดนามนะคะ ที่เวียดนามได้มาพูดถึงกันเยอะแยะมากมายนะคะ เกี่ยวกับถนนเมืองไทยนะคะ ทุกคนก็อันนี้นะคะก็แสดงให้เราเห็นว่าไม่ใช่แค่ ประเทศลาวนะคะ ที่ชื่นชมหรือแบบหลายๆคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยมีแต่ประเทศลาวนี่แหละอวยไทยอะไรอย่างเงี้ย คืออันนี้นะคะก็แสดงให้เราเห็นว่าไม่ใช่แค่คนลาวที่อึ้งกับถนนเมืองไทยก็มีหลายๆประเทศนะคะ โดยเฉพาะคือประเทศเวียดนามนะคะที่ อึ้งกับถนนเมืองไทยนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราพาทุกคนนะคะไปดูคลิป เกี่ยวกับไวรัลนะคะที่เป็นกระแสในประเทศเวียดนามนะคะ ก็ก่อนที่จะไปดูคลิปนะคะ ก็ต้องขออนุญาตเจ้าของคลิปนะคะสำหรับใครที่อยากจะดูคลิปแบบเต็มๆก็สามารถเข้าไปดูในช่องนี้ได้เลยนะคะ ทุกคนค่ะแล้วก็อย่าลืมนะคะ ทุกคนเข้าไปตามช่องใหม่ของอูด้วยนะคะ ทุกคนคือช่อง สาวลาวเว้าไทยนะคะ ทุกคนอ๋อก็ช่วงนี้ก็ไม่ได้เอาลงคลิปอะไรนะคะ ก็อูก็คิดว่าจะถ่ายคลิปแบบประจำวันแต่ว่าตอนนี้อูก็อยู่ในห้องแถวก็ไม่มีอะไรทำเยอะ มันก็ไม่มีคลิปอะไรจะทำอะไรเงี้ยซึ่งตอนนี้อูก็ยังไม่ได้เอาลงคลิปอะไรก็ยังไงก็ฝากทุกคนเข้าไปติดตามไว้ก่อนนะคะ ทุกคนโอเคค่ะ ทุกคนงั้นเราไปดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไงนะคะ ทุกคนไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ
เมื่อชาวเวียดนามเห็นแค่ถนนไทย สิ่งแรกที่พวกเขาพูดถึงคือไทยนำหน้าเรา ห้าสิบ ปี คำพูดแรงแต่มาจากความจริงที่เขาเห็นกับตา และคลิปนี้เองคือหลักฐาน ถนนไทยทำไมถึงเขย่าโซเชียลเวียดนามได้ทั้งประเทศ สวัสดีครับ นี่คือกลางโพยช่องที่จะพาทุกท่านไปสำรวจเรื่องจริงของโลก ที่บางครั้งก็ซ่อนคำตอบสำคัญของสังคมสะท้อนเอาไว้นะครับ วันนี้เราจะพาไปดูเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆ เรื่องราวที่ไม่ได้มาจากสำนักข่าว ไม่ได้มาจากการรายงานราชการ แต่มาจากคลิปใน TikTok ของชาวเวียดนามคนหนึ่งนะครับ คลิปที่เขานั่งรถไปเรื่อยถ่ายถนนในเมืองไทยทั้งในกรุงเทพทั้งในชนบท และใส่แฮชแท็กที่ทำให้คนเวียดนามต้องหยุดดู แฮชแท็กอย่างระบบขนส่งชนบทไทยโครงสร้างพื้นฐานไทยพัฒนาเพราะมันทำให้เกิดสิ่งหนึ่งเสียงของชาวเวียดนามที่ว้าวกับประเทศไทย มากจนบางคนพูดประโยคแรงๆว่า เวียดนามตามหลังไทยห้าสิบปี
โอ
และ
้
เราต้องยอมรับว่าไทยนำหน้าเรามากเราต้องเร่งพัฒนาให้ทัน วันนี้กลางโพยจะพาทุกท่านไปสำรวจว่าทำไมคลิปถนนไทยจึงสะท้อนความคิดของเพื่อนบ้านของเราได้ขนาดนั้นและในตอนท้ายเราจะชวนคิดอีกหนึ่งคำถามนะครับ การพัฒนาจริงๆแล้วเราวัดกันด้วยถนนหรือเราวัดกันด้วยทิศทางของสังคมกันแน่ คลิปของชาวเวียดนามคนนั้นเป็นการเดินถือมือถือหรือการนั่งรถถ่ายถนนแบบเรียบง่ายแต่สิ่งที่สะท้อนให้เห็นคือ ถนนต่างจังหวัดของไทยที่มี ลาดยางเรียบป้ายถนนที่ชัดเจนไฟถนนที่มีเป็นช่วงชุมชนที่มีทางเท้า ถนนชนบทแม้จะไกลแต่ก็ยังตัดเรียบและกว้างเขาไม่พูดเยอะเขาปล่อยให้ภาพพูดแทนทุกอย่างผลที่เกิดขึ้นคือชาวเวียดนามจำนวนมากนะครับเริ่มถกเถียงกันว่า ไทยทำอย่างไรถึงพัฒนาได้รวดเร็วขนาดนี้ บางคนถึงกับตั้งคำถามว่าประเทศไทยใช้งบประมาณเท่าไหร่ต่อปีทำไมถนนชนบทถึงดีขนาดนี้ไทยทำอย่างไรให้ถนนต่างจังหวัดยังสะอาด คลิปนี้ดูเหมือนง่ายนะครับแต่จริงแล้ว แต่จริงๆแล้วมันกำลังเล่าเรื่องราวของความแตกต่างทางโครงสร้างของประเทศ ประเทศไทยมีถนนประมาณ สี่แสน กิโลเมตรและดูแลโดยประมาณ สาม หน่วยงานหลัก หนึ่ง กรมทางหลวงถนนระหว่างจังหวัด สอง กรมทางหลวงชนบทถนนเชื่อมอำเภอตำบล สาม องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นถนนในหมู่บ้าน จุดที่ทำให้หลายประเทศทึ่งคือไทยกระจายงบลงระดับท้องถิ่นเยอะมาก ทำให้แม้แต่หมู่บ้านเล็กๆก็มีถนนที่ใช้งานได้จริงและการซ่อมบำรุงได้อย่างรวดเร็ว ในระดับอาเซียนประเทศไทยเริ่มทำถนนตั้งแต่ประมาณยุค สองพันห้าร้อย หรือกว่า เจ็ดสิบ ปีที่ผ่านมานะครับ
โอ้
ส่วนเวียดนามเริ่มพัฒนาระบบถนนอย่างจริงจังหลังปี หนึ่งเก้าแปดหก ช่วงโดยเมย นี่จึงเป็นเหตุผลที่ชาวเวียดนามหลายคนพูดว่าเราตามหลังไทยหลายสิบปีไม่ใช่เรื่องดูถูกแต่สะท้อนว่าไทยเริ่มต้นก่อนและเริ่มต้นเร็วกว่า คอมเมนต์ที่ชาวเวียดนามพูดถึงบางอันแรงและบางอันจริงบางอันก็เชิงวิเคราะห์ถนนไทยเหมือนญี่ปุ่นมากๆเราต้องยอมรับว่าเรายังตามหลังเขาไกล เวียดนามชนะไทยในกีฬาแต่โครงสร้างพื้นฐานเรายังห่างมาก นี่คือสิ่งที่ประเทศที่พัฒนาแล้วต้องมีถนนต้องมาก่อน ดูถนนชนบทไทยสิถ้าไม่เห็นกับตาผมไม่เชื่อว่าเป็นหมู่บ้าน ไทยลงทุนต่อเนื่องนี่คือสิ่งที่เวียดนามต้องเรียนรู้ ผมอยากให้ที่บ้านเราพัฒนาแบบไทยไม่ต้องเหมือนยุโรปก็ได้ ไทยไม่ได้แค่สร้างถนนแต่สร้างระบบทั้งประเทศ ถนนดีขนส่งดีเศรษฐกิจดีนี่คือพื้นฐานของการโต สิ่งเหล่านี้นะครับไม่ใช่เสียงของการแข่งขัน แต่คือเสียงของเพื่อนบ้านที่กำลังมองไทยเป็น case study ของการพัฒนา สิ่งที่หลายคนอาจไม่รู้คือถนนคือสัญลักษณ์ของระดับการพัฒนาประเทศ เพราะถนนที่ดีทำให้เกิดระบบขนส่งที่รวดเร็ว เกษตรกรส่งผลผลิตได้ทัน เด็กไปโรงเรียนได้ง่ายขึ้น ผู้ป่วยถึงโรงพยาบาลได้ทันเวลา นักลงทุนเลือกตั้งโรงงาน การท่องเที่ยวเติบโต เมืองเกิดรายได้ใหม่ ประเทศจะพัฒนาไม่ได้เลย ถ้าระบบขนส่งพื้นฐานไม่มั่นคง และสิ่งนี้คือสิ่งที่ชาวเวียดนามกำลังเห็นอยู่ตรงหน้า ถนนไทยไม่ใช่เรื่องโชค แต่มาจากความต่อเนื่องของการสร้างมาหลายสิบปี ประเทศไทยเองก็มีปัญหานะครับ มีถนนบางเส้นก็ยังไม่ดี แต่ภาพรวมเรายืนดูบนโครงสร้างพื้นฐานที่แข็งแรงระดับหนึ่ง จนเพื่อนบ้านมองเห็นความแตกต่างอย่างชัดเจน สิ่งที่เราต้องรู้คือเวียดนามกำลังพัฒนาอย่างรวดเร็ว พวกเขาอาจเรียนรู้จากไทย เรียนรู้จากประเทศที่พัฒนาแล้ว และกำลังเร่งสปีดในทุกๆด้าน และเมื่อถนนของประเทศไทยถูกเผยแพร่ออกไปในโลกออนไลน์ สิ่งที่ตามมาไม่ใช่เพียงยอดวิว แต่คือเสียงสะท้อนจากชาวเวียดนามจำนวนมาก และนี่คือเสียงสะท้อนจากชาวเวียดนามที่บ้างก็จริงใจตรงไปตรงมา และเต็มไปด้วยความรู้สึกหลากหลาย นี่คือความคิดเห็นที่บอกเล่าความจริงอีกด้าน ความจริงที่เพื่อนบ้านเรามองเห็นในประเทศไทย ความคิดเห็นแรกนะครับ เขาบอกว่านี่คือถนนชนบทบ้านเราหลายจังหวัดยังไม่ถึงระดับนี้เลย ความคิดเห็นต่อมาบอกว่าไทยเริ่มพัฒนาถนนตั้งแต่ ห้าสิบหกสิบ ปีก่อน เราจึงตามหลังไทยมากนี่คือเหตุผลที่ต้องยอมรับ
อันนี้เป็นถนนชนบทนะคะ
ความคิดเห็นต่อมาบอกว่าความเรียบของถนนเหมือนญี่ปุ่นมากๆ ผมไม่คิดเลยว่าไทยจะพัฒนาถึงขั้นนี้แล้ว ความคิดเห็นต่อมาบอกว่าประเทศเวียดนามเก่งเรื่องเศรษฐกิจใหม่ แต่เรื่องโครงสร้างพื้นฐานไทยนำหน้าเราอย่างชัดเจน ความคิดเห็นนี้บอกว่าผมเที่ยวไทยมาทุกปี ถนนเขาดีทั้งในเมืองและนอกเมือง นี่คือความแตกต่างที่ใหญ่ที่สุดจากเวียดนาม ความคิดเห็นต่อมาบอกว่าไทยลงทุนถนนชนบทเยอะมาก บ้านเราควรเรียนรู้จากโมเดลนี้ ความคิดเห็นนี้บอกว่าการมีทางเท้าถนนกว้าง และไฟถนนครบทำให้ไทยน่าเที่ยวมากกว่าเดิม ความคิดเห็นต่อมานะครับ บอกว่าเราไม่ควรอายที่จะยอมรับความจริง เวียดนามยังต้องเร่งพัฒนาอีกมาก หากเปรียบเทียบกับไทย ความคิดเห็นนี้บอกว่าผมอาศัยอยู่ในโฮจิมินห์แต่ยังไม่เจอถนนแบบนี้ในเวียดนามเลย ความคิดเห็นนี้บอกว่าไทยทำให้เห็นว่าพื้นฐานที่ดีคือรากฐานของการพัฒนาเศรษฐกิจ ความคิดเห็นนี้นะครับบอกว่าที่น่าทึ่งคือถนนไทยสะอาดมาก แม้นเป็นเขตนอกเมืองก็ตาม ความคิดเห็นต่อมาบอกว่าผมเคยคิดว่าไทยกับเวียดนามพอๆกัน แต่จากภาพนี้ทำให้ผมเปลี่ยนความคิด ความคิดเห็นนี้นะครับ บอกว่าบ้านเรามีทางด่วนใหม่ แต่ถนนชนบทยังตามหลังไทยมาก นี่คือปัญหาที่ต้องแก้ ความคิดเห็นนี้บอกว่าผมชื่นชมคนไทย เพราะพวกเขาสร้างสิ่งที่ประชาชนอยากได้จริงๆ ไม่ใช่แค่ในเมืองใหญ่ ความคิดเห็นนี้นะครับบอกว่า เส้นนี้ถ้าอยู่เวียดนามถือว่าหรูมาก แต่ที่ไทยนี่แค่ถนนตำบล
โอ้
ความคิดเห็นนี้บอกว่าไทยมีระบบป้ายถนนและทางจักรยานที่ดีกว่าเรามาก ความคิดเห็นนี้นะครับ บอกว่านี่คือผลของการวางแผนระยะยาว ไทยไม่ได้พัฒนาแบบฉาบฉวย ความคิดเห็นต่อมาบอกว่าผมอยากเห็นเวียดนามมีถนนแบบไทยให้เด็กๆในชนบทเดินไปโรงเรียนได้อย่างปลอดภัยมากขึ้น ความคิดเห็นนี้นะครับบอกว่าสภาพถนนนี้บอกได้เลยว่าไทยดูแลอย่างต่อเนื่อง ไม่ใช่แค่สร้างแล้วทิ้ง ความคิดเห็นสุดท้ายนะครับ ผมบอกว่าผมไม่อิจฉาไทย แต่หวังว่าเวียดนามจะพัฒนาได้แบบเขา นี่คือแรงบันดาลใจจริงๆ เรื่องนี้อาจบอกเราว่าการพัฒนาไม่ได้วัดจากว่าใครเสียงดังที่สุด แต่ดูจากใครลงมือทำและทำอย่างต่อเนื่อง ถนนไทยในวันนี้ไม่ใช่ผลงานของรัฐบาลใดรัฐบาลหนึ่งนะครับ แต่ตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่ จนถึงรุ่นเราที่ร่วมกันทำให้บ้านเมืองค่อยๆเดินหน้า และเสียงชื่นชมจากเพื่อนบ้าน ไม่ใช่เรื่องที่เราหลงตัวเอง แต่คือกระจกที่สะท้อนว่าสิ่งที่เรามีบางทีเราก็ลืมเห็นความหมายของมันไป
อืม
ไทยยังมีเรื่องต้องแก้อีกมาก แต่ถนนเส้นนี้คือหลักฐานว่าเมื่อประเทศทำสิ่งหนึ่งได้ดี ก็สามารถทำอีกสิ่งหนึ่งได้ดีเช่นกัน
ค่ะทุกคนค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนะคะที่เป็น ถนนของประเทศไทยนะคะที่เป็นไวรัลใน เวียดนามนะคะที่ชาวเวียดนามหลายๆคนก็ได้พูดถึง ในมุมมองของตัวเองนะคะกับ ถนนของเมืองไทยนะคะทุกคนคือซึ่งหลายๆคนนะคะคือเกือบทุกคอมเมนต์เลยก็ได้แบบ ชม ในถนนของเมืองไทยความเจริญก้าวหน้าที่แบบรวดเร็วของประเทศไทยความเอาใจใส่ของ ประเทศไทยนะคะที่พัฒนาให้ตรงจุดหรือว่าที่แบบพัฒนาให้แบบว่าเป็นสิ่งที่ประชาชนแบบต้องการจริงๆนะคะทุกคนก็ คือคนไทยนะคะหลายๆคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยมันก็เป็นสิ่งที่ธรรมดามันก็เป็นสิ่งที่แบบ มันจะมีอยู่แล้วหรือหลายๆคนนะคะที่แบบเห็นโอ้ทำคลิปเกี่ยวกับถนนก็อาจจะบอกว่า เฮ้ยมันก็แบบประเทศไทยก็มีแบบนี้มาตั้งแต่นานแล้วหรืออะไรเงี้ยทุกคน หรือแบบอาจจะคือคนไทยนะคะที่แบบอยู่ในประเทศไทยเห็นแล้วก็อาจจะชินแล้วกับสิ่งที่ตัวเองมีอยู่แต่ว่า คือในมุมมองของอ่าในต่างประเทศนะคะหรือว่าประเทศที่ยังไม่มีประเทศที่ยังไม่พัฒนาเหมือนกับประเทศไทยก็จะมีมุมมองที่แบบนั่นแหละทุกคนคือแบบมันก็อึ้งแล้วก็แบบ คือว้าวกับสิ่งที่ประเทศไทยมีอะทุกคนแบบมันเป็นสิ่งที่เอ่อในประเทศของเขาไม่มีอะไรอย่างเงี้ยทุกคน ก็ดีคือหลายๆคอมเมนต์เลยก็ คือของอ่าเวียดนามนะคะ ทุกคนก็คงจะอยากได้นะคะ หรือว่าอยากให้ประเทศของตัวเองพัฒนาหรือทำได้เหมือนกับประเทศไทย ซึ่งมันก็เป็นไปได้ยากนะคะ คืออย่างที่เราได้ยินมานะคะในคลิปนะคะ ก็ชาวเวียดนามบางคนก็อาจจะก็บอกได้เลยนะคะว่าประเทศเวียดนามนะคะ คือล้าหลังกว่าประเทศไทยกว่า ห้าสิบ ปีนะคะ ทุกคนเหมือนแบบประเทศไทยอ่ะพัฒนาไปไกลกว่าเวียดนามอะไรอย่างเงี้ยนะคะทุกคนก็นั่นแหละค่ะทุกคนก็สำหรับคลิปนี้นะคะอูก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ทุกคนค่ะก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่รับชมคลิปของอูจนมาถึงตอนนี้นะคะ ทุกคนขอบคุณทุกๆคนนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้อูมาโดยตลอดนะคะ ทุกคนก็ช่วงนี้นะคะ ก็เข้าสู่เข้าสู่ระยะหนาวคือช่วงหนาวแล้วนะคะ ทุกคนก็อย่าลืมดูแลสุขภาพร่างกายด้วยนะคะ ทุกคนแล้วก็ฝากทุกคนนะคะที่จะค่ะทุกคนก็ <laughs> อูก็บอกแต่คนอื่นนะ แต่อันนี้ก็อูก็เพิ่งแบบฟื้นตัวได้นะคะ เมื่อวานก็เมื่อนี้นะคะ วันนี้นะคะ ทุกคนก็อูก็ไม่ค่อยสบายนะคะ แต่ก็นั่นแหละทุกคนเราก็มีสิ่งที่เราจะต้องใช้เหมือนเงินมีแบบอะไรอ่ะเขาเรียกว่าความรับผิดชอบนะคะ ที่เราจะต้องแบบแต่ละวันก็ต้องมีค่าใช้จ่ายเงินก็ต้องหาอะไรเงี้ยคือเมื่อวานเนี่ยว่าก็เจ็บอยู่แต่ว่าอูก็ไปทำงานก็ทนเอาค่ะ ก็นั่นแหละทุกคนเราเป็นมนุษย์นะคะ คือเราก็มีสิ่งที่ต้องต้องใช้ต้องจ่าย คือมันก็ต้องจำเป็นนะคะ ที่แต่ละคนก็ต้องสู้ชีวิตนะคะของใครของมันนะคะ ยังไงก็ฝากทุกคนนะคะ ที่กำลังสู้ชีวิตอยู่ตอนนี้กำลังทำงานอยู่ก็สู้ๆนะคะ ทุกคนก็เป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับคลิปนี้อูต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย